สวัสดีครับผมอาจารย์ปุ๋ยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาสอนเทคนิคที่น่าสนใจนั่นก็คือเทคนิค Sweep Tapping คือการดีดกวาดและผสมการจิ้มเข้าไป แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างให้ง่ายที่สุดสำหรับผู้ที่เริ่มต้นที่จะฝึกเทคนิคนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการฝึกของผมเป็นอย่างไรครับ จากภาพที่เราเห็นนะครับจะเป็น arpeggio นะครับที่แยกระหว่าง major และ minor แล้วก็จุดแดงคือตัว root นะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตัว C ก่อนนะครับ คือตัวแดงเนี่ยผมจะเลื่อนมาหาตัว C นั่นก็คือ fret ที่5ไอ้ fret ที่ 15 ช่องสายที่ 5 นะครับ แล้วก็ภาพเนี่ยผมจะขึ้นมือขวาให้ดูว่าผมใช้เทคนิคการดีดแล้วก็การจิ้มแบบไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมก็จะเริ่มเล่นจาก arpeggio ตัว C ก่อนนะครับ คอร์ดที่จะใช้ในคลิปนี้ก็จะเป็นคอร์ด C A minor G F ง่ายๆเลยนะครับ ผมจะเริ่มจากการ sweep ดูก่อนนะครับ C 15 14 12 แล้วก็ 13 12 แล้วก็ดีดขึ้นที่ 15 นะครับ ดูลักษณะการดีด sweep ผมจะเป็นการดีดปุ๊บไปพักอีกสายหนึ่งนะครับ นี่ผมจะยังไม่พูดถึงลักษณะของกายภาพในการเล่นแต่ละเทคนิคนะครับ เพราะเดี๋ยวจะทำแยกอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพูดถึงรูปแบบก่อน A minor นะครับ ดูช่องนะฮะ มันจะคล้ายๆกับ major แหละ แต่ว่าตัว root มันจะถูกฉีกออกไป ก็คือโน้ตช่องที่ 12 10 9 นะครับ 10 แล้วก็ 8 G เลื่อนตำแหน่งเหมือนกับในคีย์ C นั่นแหละเพียงแต่ว่าเลื่อนมาที่ root ตัว G ก็คือช่องที่ 10 นั่นเอง ทางนิ้วเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ F นะครับ ช่องที่ 8 นะครับ ลองเล่นโดยรวมนะครับ ทีนี้ในการจิ้มของผมเนี่ย ผมจะเล่นควบคู่กับตัว root ที่อยู่สายหนึ่งนะครับ อย่างเช่นผมเล่นในคีย์ C เอ้ยในคอร์ด C เนี่ย ผมจะมาจิ้มที่ตัว C นั่นก็คือช่องที่ 20 นั่นเองนะฮะ เนี่ย แล้วก็เกี่ยวออกมานะครับ กวาดลงมา ลง ตบ จิ้ม นะครับ แล้วก็เกี่ยว เกี่ยว แล้วก็ดีดขึ้น ขึ้น แบบนี้ครับ ใช้นิ้วกลางก็ได้นะครับ ทำคอร์ดเดียวให้คล่องก่อนแยกทีละคอร์ดนะครับ พอ A minor เนี่ยก็จะเป็นตัว A ที่ช่อง 17 ถ้าผมจิ้มช่องที่ 17 เนี่ยผมก็อาจจะดีด sweep ที่ตรงต้นคอเลยก็ได้นะครับ G ช่องที่ 15 นะครับ F ช่องที่ 13 แล้วก็มา C คืน ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปใส่พวกลูกเล่นต่างๆ จริงๆ เราสามารถที่จะ tap ตรงไหนก็ได้นะครับ ลักษณะแบบนี้ก็ได้ เนี่ย ประมาณนี้ก็ได้นะครับเรียกว่า Sweep Tapping Slide นะครับตัวนี้ ทีนี้ผมจะลองนำมาฝึกกับทางคอร์ดซึ่งทางคอร์ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ฝึกนะครับที่อยู่ท้ายคลิปด้วย ผมใช้โปรแกรม Chord Pulse นะครับ ในการสร้าง ทางคอร์ดขึ้นมานะครับ เป็น A minor C A minor G F นะครับ ปกติเลย นี่ A minor G F เตรียมตัว one two three four จบนะครับ เป็นมา A minor G F C A minor G F โอเค ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นสักช้าๆก่อน นั่นก็คือ 60 นะฮะ ความเร็ว 60 นะครับ เนี่ยบางทีผมเล่นช้าๆก่อน C เนี่ย A minor G นะครับ F นะฮะ C A minor นะครับ G แล้วก็ F นะครับ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง backing track ไป เดี๋ยวผมจะทิ้ง backing track ไว้ให้ที่ท้ายคลิปนะครับ ประมาณนาทีหนึ่งให้เราลองฝึกดู ส่วนถ้าเราอยากจะเพิ่มหรือลดความเร็ว เราสามารถปรับที่ YouTube ได้นะครับ ว่าเราจะเพิ่ม speed คลิปหรือลด speed คลิปนะครับ เป็นทางเลือกนะครับ หรือใครอยากโหลดโปรแกรมมาฝึกก็ลองดูนะครับ โปรแกรมที่ชื่อว่า Chord Pulse นะครับ ก็ลองฝึกดูนะครับผม เป็นไงครับ เทคนิค Sweep Tapping มันจะช่วยสร้างสีสันในการสโลว์ให้เราฟังดูแบบว่าหวือหวามากขึ้นนะครับ แต่ว่าใครที่ยังไม่เคยฝึกเนี่ยลองฝึกช้าๆตามคลิปนี้ดูก่อน นะครับ เทคนิคของมันก็คือเล่นเป็น arpeggio ก่อน จริงๆ มันสามารถที่จะสร้างอะไรได้มากกว่านี้อีก เพียงแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยผมอยากจะให้ลองทดลองฝึกแบบฝึกนี้ดูก่อน นะครับ ถ้าใครสนใจที่จะเรียนเทคนิคต่างๆ อย่างถูกต้องนะครับ มันจะมีในเรื่องของทักษะกายภาพ การใช้แรงต่างๆ ที่จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาในเรื่องของเทคนิคได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับในคอร์สเรียนของผม คอร์สตลอดชีพออนไลน์ จ่ายครั้งเดียวเรียนได้ตลอดชีพเลยนะครับ ประหยัดและคุ้มค่ามากนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อไปที่เพจผมได้เลยครับ แล้วก็ใครที่ชอบความรู้ลักษณะแบบนี้เนี่ย กดติดตามแล้วก็ subscribe ช่องผมไว้ได้เลยนะครับ รับรองว่ามีความรู้เด็ดๆเนี่ยมาให้เราได้ฝึกกันตลอดแน่นอนนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ สามารถที่จะคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ว่า เอ้ยอาจารย์ครับผมอยากให้อาจารย์เนี่ยสอนเรื่องนี้เรื่องนี้นะครับ ถ้าผมทำได้เนี่ยผมจะทำให้ทุกๆ คนเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝึกให้สนุกนะครับผม ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ